Bloody Mary นะคะ สินค้าตัวใหม่ของจิมมี่ยังค่ะเพื่อนๆ อันเนี้ยเขาคือ astaxanthin นะคะเพื่อนๆ แต่เขาไม่ได้ใส่มาให้แค่ astaxanthin มีสารสกัดที่น่าสนใจอื่นๆด้วยอย่างเช่น Pycnogenol นะคะ สารสกัดจากเปลือกสนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีสารสกัดจากมะกอกด้วยที่น่าสนใจ มี tomato pearl สายพันธุ์นะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อทำอาหารเสริมโดยเฉพาะ อันนี้ก็คือใส่มาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีสารสกัดจาก blood orange นะคะ สารสกัดจากทับทิมเปลือกองุ่นต่างๆนะคะเพื่อนๆ ข้าว ผงสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ blackcurrant เห็นไหมเพื่อนๆ คือแบบมันน่าสนใจมากๆ แล้วเขาก็ X กับนี่นะคะ ผู้นำด้านสารสกัดต่างๆ ระดับโลกเลย ชอบตรงที่ว่ามี Pycnogenol ซึ่งตัวนี้มันจะชะลอความเสื่อมของเซลล์นั่นเองนะคะ มาในรูปแบบซองแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สามารถชงดื่มกับน้ำเปล่าได้ หรือว่าเพื่อนๆจะตัดซองแล้วก็ดื่มเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ใครอยากดูแลผิวจากภายในให้ดูดีจากภายในนะคะ เพื่อนๆแนะนำตัวนี้เลยค่ะนะคะ ผิวท้าแดดนะคะ แล้วที่สำคัญชะลอความเสื่อมของเซลล์ด้วยจากสารสกัดจากเปลือกสน ดูแลผิวของเรานะคะ เรื่องเม็ดสีนะคะ จากตัว Tomato Pearl ด้วยค่ะเพื่อนๆ สุดจึ้งเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นการเปิดตัวที่แบบเห็นสารสกัดแล้วว้าวมากๆเลยอะเพื่อนๆหนึ่งกล่องบรรจุสิบห้าซองแนะนำให้กดไปสองกล่องจะได้กินได้หนึ่งเดือน ใครสนใจนะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยที่ตะกร้าเดี๋ยวปักเอาไว้ให้ค่ะ